สบายดีทุกคน พบกับเราสองสาวลาวบ่าวไทยพาเที่ยว พบกับแป้งอีกเนาะ มื้อนี้แป้งสิพาทุกคนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราสิไปเคาท์ดาวน์แบบ เอ้อ ไม่ บ่แม่นเคาท์ดาวน์เนาะ <laughs> เว้าผิด สิไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับด้วยการไปสวดมนต์ข้ามปีเนาะทุกคน เราสิไปสวดมนต์อยู่ อยู่วัดใดเราก็ค่อยไปเบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้เราก็ไปส่งท้ายแบบครั้งแรกในชีวิตก็คือไปสวดมนต์ข้ามปีเนาะ แป้งบ่เคยไปจักเทื่อ สิเป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะ ก็เลยอยากไปเป็นความ ความคิดที่แบบในใจหั้นอยากไปมาโดนเติบแล้ว แต่บ่เคยมีโอกาสได้ไปเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิไป ว่าสิไปวัดใดก็ค่อยไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็มา อ่า สวดมนต์ข้ามปีแล้วเนาะทุกคนเนาะ เรามาสวดมนต์ข้ามปีอยู่วัด อ่า อิหยังเกาะ วัดโพธิ์เนาะทุกคนเนี่ย บรรยากาศ สวดไปแล้วครึ่งหนึ่ง คนมาสวดหลายอยู่ อืม เบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างในเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เขาเจ้ายังให้พักผ่อนนั่งสมาธิ <laughs> ก็จะมาถ่ายบรรยากาศสวด บรรยากาศอยู่วัดโพธิ์เนาะทุกคน
ผ่อนผ่อนคลายอิริยาบถได้แล้ว ช่วงเวลา จะได้กรวดน้ำแผ่เมตตา ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตอนนี้เขาเจ้าให้พักเนาะทุกคน แบบเขาเจ้าก็สิมีอาหารว่างให้กินเนาะ มีน้ำต่างๆ อืม ยังมีอีกรอบเนาะ ไม่เอา
กาแฟกัน ขนม
นี่บรรยากาศรอบๆ เราก็ขอถ่ายหน่อยหนึ่งเนาะไว้เป็นที่ระลึก เพื่อเวลาครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้มาเนาะทุกคนเนาะ นี่มีพวกขนม น้ำ กาแฟ
ที่มาของมันทุกคนแก
เนี่ย มาเอาคอนเทนต์สักหน่อย <laughs> เนี่ยมากับแม่กับพี่จี้เนาะมากันสามคนเนาะ เอาคอนเทนต์หน่อย <laughs> ไว้เป็นที่ระลึก ที่ระลึก
ก็อีกประมาณ สัก
โลโตเนาะ
สิบห้า นาทีนะครับอีกประมาณนั้นนะครับ เราจะเข้าสู่ในช่วงที่สองนะครับก็จะข้ามปีพอดีนะครับ
การไป
สิ่งดีๆในปีนี้ นะครับสิ่งไม่ดีในปีที่ผ่านมาก็ให้ผ่านไปนะครับปีใหม่
ตอนนี้ก็สิเริ่มรอบสองแล้วเนาะทุกคนเนาะเป็น รอบที่สองเป็นรอบที่ข้ามปีเลยเนาะกำลังเนาะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงสามสิบเก้านาทีเนาะเขาเจ้าสิกำลังสิสวดเหลือห้าทุ่ม สามสิบเก้าประมาณนี้เนาะ นี่กำลังเตรียม เขาเจ้าสิมีปึ้ม สวดมนต์ให้เลยเนาะ สวดมนต์ข้ามปี สวดหน้าสามสิบห้า อ่านผิดอ่านถูกไปเนาะทุกคน ข้างนอกเขาก็จุดพลุตุ้มตุ้มตุ้มกันอยู่เลย
โภปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิ พระเม ติระปัง เอ เตปัจจวิโภ คเตอภิเส ยืนยาว วันนะขอให้มีผิวพรรณสะอาดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายจิต พละ ขอให้มีกำลังกายกำลังความคิดอันเข้มแข็ง สิ่งใดเป็นไปเพื่อชั่วแล้ว ขอจงอย่าบังเกิดมี สิ่งใดเป็นความดีและสุขประโยชน์ ขอจงบังเกิดมีแก่ท่าน ทุกเมื่อเทอญ ในโอกาสนี้ ก็ได้จะปะ ส่งน้ำพระพุทธมนต์ให้ กับบรรดาญาติโยม ที่ได้มาร่วมเจริญพระพุทธมนต์วันนี้ ให้ได้รับความสุขความร่มเย็น อยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ
สบายดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เนาะทุกคนเนาะ
อ่าเดี๋ยวเมื่อ
การสวดมนต์ก็เป็นการสิ้นสุดแล้วเนาะ
ท่านเจ้าคณะประพรมน้ำมนต์เสร็จเดี๋ยวมารับเหรียญ
พอปีใหม่ คนในไอ
จากท่านนะครับแล้วก็ใครต้องการธงต้องการสายสิญจน์
สบายดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนเนี่ย ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆเด้อโชคดีปีใหม่เด้อทุกคน
แต่พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะเชิญชวนนะครับในเวลา
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะจบกับ การที่แบบเอาสายสิญจน์เอาสิ่งมงคลเนาะกลับเฮือนเนาะเนี่ยมีคนกันเอาอยู่
แปดนาฬิกานะครับจะ เริ่มการตักบาตรปีใหม่นะครับ
เนาะแล้วก็ไว้เจอกันอีพีหน้าเด้อทุกคนขอตัวลาไปก่อน
อ่าเอาขวดมาใส่น้ำมนต์ได้เลยครับ ได้ได้เลยจ้ะได้เลยนะ
ไปกัน
ได้เลย
แล้วเจอกันใหม่
แล้วนะครับ
ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขแฮงเนาะทุกคนเนาะได้สวดมนต์ข้ามปีเนาะบ่เคยสวดจักเทื่อครั้งแรกเนาะ
เดินระวังสะดุดนะครับเดินระวังสะดุดนะ
เนี่ย บรรยากาศ ความสุขแฮงเป็นได้รับพรที่ยิ่งใหญ่เลยปีนี้ รู้สึกชื่นใจเนาะทุกคนเนาะ กลับบ้านกัน